สถาบันการพละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ วิดีทัศน์สื่อการสอนวิชาเพลงประกอบท่าทาง ซึ่ง สื่อการสอนวิชาเพลงประกอบท่าทางนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในวิชา การใช้เวลาว่างและนันทนาการเบื้องต้น ของหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต ของคณะศึกษาศาสตร์ ของสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชุมพร ซึ่งการเรียนการสอนนั้นจะต้องมีการสอนร้องเพลงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ เด็กเกิดการพัฒนาในเรื่องของเสียงร้องและก็ทำเสียงให้เข้ากับเสียงดนตรี ที่ท่านจะได้ชมนี้นั้นเป็นวิดีทัศน์ที่ ทั้งเนื้อร้องทั้งท่าทางนั้นนักศึกษาเป็นคนคิดขึ้นเองทั้งสิ้น สื่อการสอนวิดีทัศน์เพลงประกอบท่าทางนี้จะได้นำไปเผยแพร่ให้กับสถานศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษา ประถมศึกษา หรือมัธยมศึกษา ตลอดจนผู้จัดการฝึกอบรมสามารถนำเอาไปใช้ในการฝึกอบรมได้ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ วิดีทัศน์สื่อการสอนเพลงประกอบท่าทางได้เลยครับ
ดำรงมั่นผูกพันใจ ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งในสากล
สวัสดีค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและก็สวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะวันนี้ดิฉัน นางสาวนฤมลชูประดิษฐ์
ดิฉันนางสาวปริศนา กัญจนาการ
วันนี้ดิฉันจะออกมานำเสนอเพลงจิ้งจกนะคะค่ะต่อไปนะคะดิฉันจะ ร้องเพลงให้ฟังสองรอบก่อนนะคะ จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างขวาพอดีแมลงบินมาพอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบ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 ค่ะอีกรอบนะคะ จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างฝาพอดีแมลงบินมาพอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบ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 ค่ะ ต่อไปนะคะดิฉันก็จะให้เพื่อนๆร้องตามดิฉันทีละวรรคนะคะ จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก หัวประงกอยู่บนข้างฝา พอดีแมลงบินมา พอดีแมลงบินมา จิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ จิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบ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  แผลบแผลบแผลบ ค่ะ ต่อไปนะคะให้เพื่อนๆร้องพร้อมกันประมาณ2เที่ยวนะคะ ค่ะ3 4จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างขวา พอดีแมลงบินมาพอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบขวาทำลิ้นแผลบแผลบจิ้งจกรีบขวาทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบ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  ค่ะต่อไปก็จะเป็น ท่าประกอบนะคะ ท่าจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก ค่ะ แบบนี้นะคะ หัวผงกอยู่บนข้างฝา พอดีแมลงบินมา จิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบๆ เอาไว้
จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก หัวผงกอยู่บนข้างขวา พอดีแมลงบินมา พอดีแมลงบินมา จิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบ
ให้เพื่อนๆร้องแล้วก็ดิฉันก็จะสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างฝา พอดีแมลงบินมาพอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบแผลบลิ้นแผลบแผลบ ต่อไปนะคะก็ให้เพื่อนๆมาร่วมสนุก กับเพลงนี้ด้วยกันนะคะยืนขึ้นค่ะ3 4จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างฝาพอดีแมลงบินมาพอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ รีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ แผลบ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  จิ้งจกจิ้งจกหัวประงกอยู่บนข้างขวาพอดีแมลงบินมา พอดีแมลงบินมาจิ้งจกรีบคว้าทำลิ้นแผลบแผลบ รีบคว้าทำลิ้นแผลบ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  ค่ะขอบคุณค่ะ